ดีนะ หรอ ไม่เคยรู้ว่าดีหรอ อยู่มานานยังอะคะ ขอเข้ากล้องด้วยอันนี้ค่ะอันนี้ปากกา อยู่มาตั้งแต่เกิดแล้วเหรอคะ
การท่องเที่ยวตรงนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ในฐานะผู้ค้าขายแล้วก็คนในพื้นที่
เดี๋ยวเราก็จะสัมภาษณ์ ในการที่เราจะเอาข้อมูลตัวนี้ไปเวทรวมกันว่าประชาชนในคลองใหญ่เนี่ยมีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความถ้าสมมุติว่า อะไรนะมาถามความคิดเห็นของประชาชนนะคะว่ายินดีไหมที่จะให้มีการจัดการท่องเที่ยวภายในชุมชนคลองใหญ่เนี่ย
วันนี้พวกเรานะคะดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.พรรณีสวนเพลงจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตพร้อมด้วยทีมงานวิจัยทั้งหมด 13 ท่าน วันนี้เราได้ยกทัพจัดทีมนักวิจัยเพื่อมาทำการวิจัยเรื่องการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารที่คลองใหญ่นะคะ เพื่อทำการประเมินศักยภาพว่าถ้านักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวคลองใหญ่นะคะ ในช่วงนี้มาเที่ยวคลองใหญ่กินอะไรดี อะไรเป็นอาหารพื้นถิ่น อะไรเป็นอาหารอร่อย อาหารแต่ละประเภทมีเรื่องเล่าความเป็นมาอย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวเนี่ยเราจึงได้มีการประเมินมีการสำรวจ โดยวันนี้เราจัดทีมนะคะ ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็นักวิจัยผู้ทรงคุณวุฒิมาให้ความรู้แล้วก็ประเมินศักยภาพในเบื้องต้นถึงความพร้อม แล้วก็ชุมชนว่าที่เนี่ยมีชาวคลองใหญ่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะดิฉันจะขออนุญาตแนะนำทีมงานนะคะเรียนเชิญท่านผศนะคะจตุพลนะคะ ดวงจิต อาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ขาวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ครับวันนี้เราเป็นทีมจากโรงเรียนกฎหมายและการเมืองนะครับอาจารย์แล้วก็เรามาทำการประเมินศักยภาพชุมชนนะครับ
ค่ะ
ว่าพื้นที่ชุมชนในอำเภอคลองใหญ่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีความพร้อมขนาดไหนในการรองรับการท่องเที่ยว มีโอกาสขนาดไหนมีทรัพยากรมากน้อยแค่ไหนในการที่จะจัดการเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะในเบื้องต้น
ครับวันนี้นะครับเราจะพบว่าอำเภอคลองใหญ่เองเนี่ยมีศักยภาพมีทุนทางสังคมเยอะแยะมากมายเลยนะครับในการที่จะนำไปสู่การพัฒนาเพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหาร
อืม
แล้วก็สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ
ค่ะ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีศักยภาพ และมีรายได้สูงที่สามารถนำมาสู่การสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนในพื้นถิ่นครับอาจารย์ครับ